โอเคผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็จะมาสุ่มชุดนี้เลยนะผมรวมชุดโหวตนั่นเองนะผมรวมชุดโหวตก็น่าจะเป็นแบบ เขาโหวตกันในเพจอะไรประมาณนี้แล้วก็นำชุดนี้กลับมาขายนะซึ่งมันใช้เป็นโทเค็นอะไรวะเขาเรียกว่าโทเค็นสากลนะครับผมนะในการแลกชุดพวกนี้นะบอกเลยว่ามีชุดโคตรเยอะนะเป็นชุดนี้ชุดสีเขียวสีนี้สีนี้ บอกเลยว่ามีแต่เท่ทั้งนั้นแต่บอกเลยว่าโทเค็นค่อนข้างแพงเลยนะผมก็จะมาจัดชุดนี้เลยแล้วกันนะเป็นแถบสีเหลืองนะครับทุกคนชุดสีแดงนี่โคตรเท่นะแต่ว่าสีเขียวก็เท่เท่ไม่แพ้กันอ่ะสามสี่ชุดเนี่ย สวยๆจัดอ่ะแต่ว่าชุดนี้ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมจะมาจัดชุดนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะ
เพชร Free Fire ลดราคาพิเศษ 1,052 เพชรจาก 300 บาท เหลือ 99 บาท รอเวลาเปิดขายนะทุกคนมาซื้อกันเลย ใช้เพียง UID เท่านั้น ซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคน เพชรเข้าแล้วได้จริงๆ ลดราคาวันละหนึ่งรอบเท่านั้น เว็บ Nookerzone รับเติมเพชร Free Fire ใช้เพียง UID มีรหัส Free Fire ขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มี สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิป หรือค้นหา Nookerzone ได้เลย
ซึ่งผมมีเพชรอยู่แล้วนะเรามาดูกันว่าผมจะหมดสักกี่เพชรนะสำหรับชุดแดงอันนี้นะผมหรือว่าจะมีชุดอื่นออกด้วยก็ยิ่งดีนะมันเป็นโทเค็นสากลด้วยนะครับทุกคนถ้าใครสุ่มLucky Royale อันที่แล้วเป็นอะไรวะโอเคผมเดี๋ยวเราไม่รอช้ากันเลยดีกว่ามาเริ่มสุ่มกันดีกว่าแต่ก่อนจะไปสุ่มทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยจริงๆนะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะ เราจะได้อะไรกันนะครับผมนะ ถ้าคลิปนี้เนี่ยเสียงผมเป็นยังไงต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนั่นเองนะช่วงนี้นะแล้วก็ที่หายไปก็เพราะว่า มันไม่ว่างนะครับผมแถมช่วงนี้ก็ไม่สบายด้วย ช่วงนี้ถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาดังๆยังไงต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะเพราะว่าเขากำลัง ฉลองปีใหม่กันนั่นเองนะผมพูดไม่รู้เรื่องยังไงผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะเพราะว่าผมไม่สบายนั่นเองนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมจะได้โทเค็นครบแล้วเหรอเนี่ยสุ่มเพลินไปหน่อย ตอนนี้ผมได้113แล้วมันใช้กี่โทเค็นวะโอ้ยใช้199ใช้เยอะเลย ขอชุดออกสักหนึ่งชุดอ่ะดีดีเลยชุดในนี้มีชุดออกบอกเลยว่าโคตรคุ้มอ่ะ ถ้ามันมีชุดออกให้ผมนะ หวังว่าน่าจะออกนะ ออกปะ อุ้ยไม่ออกว่ะ ออกปะแต่วันนี้ต้องมาละ ต้องมาละต้องมาละ พลาดไปหน่อยไม่มา162นะครับทุกคน ยังไง โอ้โห ได้184ไหม15โทเค็นเอ้ยไม่ใช่15โทเค็น15เพชร ไม่มา15เพชรไม่มา ไม่มา1โทเค็นได้ทีละ1โทเค็นเนี่ยหรอ เฮ้ย3โทเค็นเลย1191ไป15เพชร ไม่มา ไปต่อ ฟึบ โอ้โหได้197 198เอ้ยไม่ดิครบแล้วเนี่ย ครบแล้วครับทุกคนแรกเลย แต่ว่าถ้าผมไม่สุ่มอะไรวะ15เพชรอ่ะถ้าผมสุ่ม10ครั้งก็น่าจะได้เลยนะคุ้มกว่านี้ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะนี่ครับผมก็ได้ชุดมาแล้วนะชุดนี้บอกเลยว่าโคตรเท่ดูเท่ไม่เท่ก็ดูเอาทุกคนถ้าแต่งตัวยังไงวะให้มันเท่ๆหน่อยนะ ซึ่งผมหมดสำหรับชุดนี้ก็แค่ 1,500 นะครับคนคือ1,500 เพชรถ้วนเลยนะครับผมนะ ไม่เกินนะ 1,500 เพชรเลยนะครับผมเป๊ะๆเลย เนี่ยเสื้อมันสวยนะมันมีเอฟเฟกต์โคตรเท่เลยดูดิ โคตรเท่เท่จริงอ่ะถ้าแต่งตัวให้มันเท่ๆหน่อย โอเคทุกคนสุ่มกันได้ยังสำหรับชุดนี้บอกเลยว่าชุดนี้โคตรเท่นะครับผมก็ไปจัดกันได้นะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม